สวัสดีลุงป้าสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีลุงป้าอ่าน้องพลกับน้องทองกล,ลินน้ำน้องอานนท์คือเกาพี่น้องน้องอานนท์เฮ้ยลินคักน้องไอติมพี่น้องติมล่ะสวัสดีลุงป,ป้าเนี่ยล่ะสวัสดีลุงป,ป้าเอาอ่านะคะเย่เปลี่ยนกันอุ้มน้อง นงแรงๆจำานี้อากาศเย็นพี่น้องแต่เศร้ามันนี่นพี่น้องจ้าแต่พอคําแหละมันก็อากาศมันก็บเริ่มเย็นเอเวไปยืนเบิ่งกันเย็นบามล่ะห้องทางข้างชามิงเป็นห้องแอร์เลยพี่น้องเถอดไปยืนลินนะนะวันนีเย็นบางจนเอาเอาระวังน้องตกได้ละเอ้ย หงานกระอุ้มน้องพี่น้องเฮ้ยเห็นนาพระแวะจพี่น้องเงี้ยิงี้ยจ้ำใจเอ้าสวัสดีสบายเลงลูป้านะครับน้องอนนบอด้แนมเลยบอด้แนมแหม่เลยเจนเจนเจนแต่สั่งอะไรพี่น้องหันมาเด้อหันมาเด้อ หนึงจองเจ้มหันมาใโอเคเก้าเจ้มหนงจอมเจ้มเออหล่อมากสบายดีจ้าพี่น้องน้องอนุนป้าต่อให้น้องบ่นี่กูมีย่างหมัดป่รับย่างหมัดสิยางยืดควรมีหมดแหละมีบหมดมีมีเห็นย่างอยู่เป็น จะนนเอาไปลินเตงได้เลยโอ้จไหนก่าคำจะไหนกะให้อันมะกุ้งคนมาส่งน้องพรอนกับน้องท่องพี่น้องเนเน่คนอยลินน้ำน้องอนยิ้ตัวเดบัน าบังคับจิ๋นดะุฮะน,น,น,นี่กอลินคล้องอ,อ,อันนี้แม่กอลินคล้องเอี้ฝ่าอยู่เด้อจ้าอันนี้ติดโตตลอดเลยจ้าเนี่ยติดโตน้องน่นตลอดเลยเนี่ยมักขนาดเลยเนี่ยน,น,นั่นอะไรวะของอ้ายพูดได้หนิได้ของอา้าไม่พูด,ด,ดอ่าดึงอื่นเอี้ยอ้ายกับไปตรงนี้เหรอจ้าพี่น้อง ไปองยานแล้วน้องเอ็นกับเงาคือเกา่าเงาคือเกา่าคือเดิมขอ,องพงี่น้องจ้ะพาก,กันนังลิงงานกบนองไอติมผ่นก็นเมื่อแล้วพี่น้องเหลือแต่สุผลสามคนเลยพี่น้องบอกกุ้งผ่นกาไปซอยอันลุงหน้าเทพืนเพื่อนหน้าบ้านคือเก่าจ้าพี่น้อง <c oughs> เออเออเออป้า <c oughs> พี่น้องมองดูไก่กามาเต็มอ่าน,น,น้นโน้นบังไก่ด้วยลูก <c oughs> อูโอู้ไก่ที่ลูกเด็กกะกะพี่น้องจ้าเออเปิดเอิญไก่ว่ากากะเออลองจะพลาดทำเด้อม <c oughs> านั่งลินดำน้องพี่มาสีบนันมืดเด้อพี่นออ้องอื เดี๋ยวนี้กับประมาณจังมงนะหนาสิประมาณสี่โมงจะจ่ายเพีองเดี๋ยวนี้จะหน่อยจังเมื่อส่งน้องเพิน่นกำลังลินวอนอยู่ในนี้เพ,พิ่นลินกันน้องนนย์เย้น้องนนกะากำลังนั่งรถอยู่เด้อพี่น้องนั่งรถแม่แม่จ้า <c oughs> <c oughs> เป็นบางช่วงพี่น้องเพิ่นนั่งรถก็ได้อืม พาน้องเฮียนหยางบ่ะครับอยพาน้องเฮียนหยางเออเขคอยจุง้งคอยจุง้องอืมเขยิ้คอยน้องกำลังเฮียนหยางเด้เพ <c ười> ิ่นยัยนงหย,ยางไว้บ่ได้อืมอืมไปพาน้องหยางคอยลินได้ละเอ้ย ล no ินตามภาษาเด็กน้อยจิ๋วเนี่ยอะไรพี่น้องพนน้องกระเบิ้งยู่เอื้อยลินยังเด้ล่ะนั่นน้องอนนนก็ได้อยากยางบุลูกบื้อโอ้โอ้โอ้หันเอ้ลินยังกันล่ะคอยเล่นคอยเล่นเนี่ยเาตินฮาตินย่องขึ้นล่ะ ข่าตีนอ,อืมเฮ้ยลูกเฮ้ยเฮ้ยผลกระรินมวนยุ่ตอนน,ออน,อออนี้ฮาเอิ่นผนเอ,เอิ่นพี่อ้าวอ้าว้วพูรบตาเออลองน้องจับมันเด้อล่ะเออลองผนจับเด้อลองเผนจับคือยังได้ละ่บลบออละบลุกเออ่งเอ้ยก็อายลิดูเด้อ คอยเล่นเลยเอ้ยร้องมันแตกได้คอยเล่นบึงนองแนมบิ่งไงเอเอเออออคอยเล่นได้ปากกันล่มจ้ะฮัลโลฮันเอ้ยท้อง,อออออองมาพี่หลฮน้อ,นอ,ง,นอง,งหลลัันเลเัันัน,นันลหล เฮ้เฮัเล่นอนกวาดขึนเล่นจะไหนก็ไปอั้มนำกเลยกาะนพี่น้องอไั้มนำอัม่คันันนันลูบนั่นลูปนี้ลูกอื เอ้ยเพิ uh ่อนเอื้อยพี่น้องเพิ่อนเอื้อยมาพี่มาพี่มาพี่อันนั่งอันนั่นเร็วน้องอันนนทอ้าวแม่จุ้งแล้วลูกนนแม่จุ้งแล้วเล่นจะไหนเมื่อยเล่นเหมือนกันอนเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ยั่งดกเล่นจะน่อยแล้วก็ยักนอนแล้วนะ่ะน,นั่นจกเอา้าจกเอามาได้แดดก็เริ่มบดกระเจ้าพี่น้องอากาศเย็นเลยเอา้านองนั่งเบิ่งเอ้ยเล่นลูกเดียวเลยเนี่ย น้องเงินนนได้พี่น้องจ้าดันพู่ชั้เองแกตักเครื่องเลยพี่น้องเข่งน้องเงนนนได้น้องเงนนนได้น้องเงนนนใส่ได้ปะล่ะใส่ได้ปะโอ้ยน้องเงินนนโมเมนต์พูญิ่งแต่น้องเนาะใส่บ่ได้ บ่าแมนผู้นิงใส่พอได้ปนี่น้องจ๋าเสียงน้องนนเสียงน้องนนกินกับเอื้ยเพปนพี่น้องนั่นเลยนนเดินโดนได้ดินกับเอื้ยพี่น้องจ๋าเมื่อได้เอื้ยบอได้ปงเย็นเอื้ยกับ อายก็สิแวะมาเล่นนําเพิ่นมื้อใดเข้าก็บ่ได้มาเอานอนกลินลินกับแม่กับพ่อจัเงาเด้ใหญไว้ลูกใหญลกเยนนเนาะข้างนเอื้อยเด้อข้างนน้ําเอื้อยนเป็นบ่เนบ่เป็นอ้เนาะ

เดี๋ยวจ้าลุงป้าคลิปนี้ขอลาลุงป้าไปก่อนเด้อฝากช่องน้องอนุนรัชนน์นันเดจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเดจ้าอ่ัสวัสดีลุงป้าในหํานั่งแหละอ่ัสบาดีห้าเดจ้าอ่าลาไปก่อนจ้าพี่น้องสวัสดี